อ๋อ คำว่าขัว ภิกษุที่มีอายุมาก ภิกษุที่บวชเมื่อแก่ ฆราวาสวัยชรา และอีกอื่นหลายๆความหมายนะคะ แต่วันนี้เรามีตำนานมาเล่าค่ะ ขรัวอีโต้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้ไปเจอตำนานขรัวอีโต้ ที่วัดสิงห์สามโคกปทุมนะคะ ซึ่งเป็นประวัติ เรื่องราวของหลวงพ่อพญากาย ได้ไป ไหว้โกศที่บรรจุอัฐิของหลวงพ่อพญากาย ก็ไปเจอตำนานขรัวอีโต้ เรามาฟังเรื่องราวของ อดีตประวัติของตำนานขรัวอีโต้กันนะคะ มีตำนานเล่าขานกันว่า คือเล่าต่อๆกันมาช้านานว่า หลวงพ่อพญากาย ท่านเป็นพระที่เดินทางมาจากพม่า เป็นชาวมอญที่อพยพเข้ามาโดย ท่านได้เดินทางอพยพมากับน้องสาวสองคน ท่านมีผมยาวรุงรังห่มจีวร ขาดขาดขาดวิ่นกระดำกระด่าง เมื่อมาถึงเมืองสามโคก ชาวบ้านก็ไม่เชื่อถือว่าศีลของท่านบริสุทธิ์ เนื่องจากไม่เชื่อว่าหญิงสาวผู้ร่วมเดินทางมาเป็นน้องสาวแท้ๆของท่าน โดยหลวงพ่อพญากลายท่านบอกกับชาวบ้านว่าเวลานอนในป่านั้นน่ะท่านได้วางอีโต้ เล่มหนึ่งไว้คั่นกลาง ไว้ระหว่างท่านกับน้องสาว แต่ทำอย่างไรชาวบ้านก็ไม่เชื่อท่าน ท่านจึงได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ต่อหน้าชาวบ้านทุกคน โดยท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นท่ามกลางชาวบ้านทุกๆคนว่าหากท่าน ตั้งอยู่ในความบริสุทธิ์ แล้ว เมื่อขว้างอีโต้ลงน้ำเนี่ยขอให้อีโต้นั้นน่ะลอยขึ้น หากท่านไม่บริสุทธิ์ดังคำกล่าวหรือคำอธิษฐานของท่านแล้วขอให้อีโต้ที่ขว้างลงน้ำนั้นจมลง ผลปรากฏว่าอีโต้นั้นลอยเหนือน้ำเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวบ้านทั้งหลาย ชาวบ้านจึงยอมรับและศรัทธาเชื่อถือท่านและท่านจึงได้เป็นเจ้าอาวาสวัดสิงห์ในเวลาต่อมา ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านได้รับฉายานามว่า ขรัวอีโต้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และก็ยังเป็นหนึ่งในหลักฐานที่สันนิษฐานได้ว่าหลวงพ่อพญากลายท่านน่าจะมาอยู่ที่เมืองสามโคกในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง คือแท่นพระบรรทมของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเมื่อครั้งที่ พระองค์เสด็จประพาสเมืองสามโคก และถวายแด่หลวงพ่อ พระยากลายเจ้าวาดวัดสิงห์สามโคกในขณะนั้นนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ไปเจอมาในตำนานของขรัวอีโต้ค่ะ แล้วอย่างไร อย่าลืมกดติดตามให้สังวาลย์ชอบเล่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป จะมีเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม รับฟังมาจนถึง ตอนท้ายนี่นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีและขอบคุณค่ะ